ป้าเรา ขายยา ป้าเราขาย อือ
ลูกยิ้นก็คือลูกยิ้น
ไม่ทัน ลูกชิ้นน่ะเหรอ
ลูกชิ้น
มั่วมั่วมั่ว
ขายปิกาจู
โอ๊ย
ทุกคนดูดิ พี่ทิมดูดิ ว่ามันแดงแค่ไหนพี่ทิมเห็นปะสวัสดีค่ะคนวันนี้นะคะมากับ
โอ้โห
challenge ที่โคตรสนุกเลย
ใช่มาขายขำอีกแล้วนะคะ
สนุก สนุก มากๆอ้าวพี่อีฟอะพี่อีฟไข่ขำ
หนูขายตลก จริง
หนูขายสวย
เฮ้ย
ให้เขาเหอะ
ๆป้าเธอขายอะไร
ขายอะไรอะ
ใช่ป้าเธอขายอะไรอ่ะ
ขายอะไรดีอะ
เช่นหนูบอกว่าป้าหนูขายวุ้นคำว่าวุ้นเนี่ยก็ต้องเอาเป็นตัวข้างหลังก็คือนอหนู
วอแหวน อ๋อนอหนูเอาตัวสะกดด้านหลัง
ไป ใช่
มาเป็นตัวต่อป้าเธอขายนุ่น
เออ
เออนอหนูอีก
นอนหนูอีกอ่ะบ้านเราขายน้ำก็ต้องเป็นสะอาดบ้าอะไรอย่างเงี้ย
เก่ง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 โอเคเดี๋ยวให้พี่ทีมจับเวลา10วิหรือ15ดี
15
15
15วิเดี๋ยวก่อนเล่นคลิปนี้นะคะฝากน้องๆทุกคนนะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ช่อง
ใช่
Eve My Tube ด้วยนะคะให้ทะยานไปสู่2ล้าน
ถู ก
Subscribe นะคะช่องเรานะคะบอกเลยว่าสนุกแปลกใหม่แล้วก็เฮฮาเหมือนเดิมแน่นอน
ป้าเราขายขนม
ป้าเธอขายม้าลาย
โอ้ยเอาจริงหนูก็คิดเป็นม้าลาย ม้าลายนี่ม้าลายเป็นสัตว์เหรอ
รอยอยักษ์
ยอยักษ์ยอยักษ์
ยอยักษ์
อือหือ
ป้าเราขาย ยุกยิน
อะไรยุกยินอ่ะ
ยุกยินได้ไหม
อ่ะไม่ทัน
ยุกยินก็คือลูกยิน
ลูกชิ้นน่ะเหรอ
ลูกชิ้น
มั่วมั่วมั่ว ข้าวเริ่มมามั่วอีกแล้ว
แป๊บนึง
แป๊บหนึ่งก็คือผิดแล้วหนึ่งข้อ
ป้าเราขายใยบัว
ยายบัว
ได้เหรอไม่มีใครขายอ่ะ
อ้าว
ยายบัวมั่ว
มันจะขายอะไรก็ขายได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไร ขายอะไรก็ได้
อ่ะที่ม้าลายใครขายเนี่ยโอ้โหใคร
เออ มาลาย
ว่าอะไรคนขายแต่ยายบัวไม่มีขาย
ใยบัวขัดผิวไง
มะยายบัวขับผิว
อืม
เออ
เออเดี๋ยวเนี่ยไปได้ไปได้
วอ แหวนวอแหวน
วอแหวน
โหป้าเธอขายแหวนทอง
ทองงองู ป้าเราขาย
คนอื่นเขาป้าเธอขายไหมคนนี้ป้าเราขายอะ
อ๋อ
5 วิ
ป้าต้องเป็นป้าเราดิ
เอาแล้วน้องน้องช่วยเล่นได้เลยนะ
แป๊บนึงงองูเหรอป้าเราขายงู
โอ้โห
เฮ้ยได้นะ
ดูน่ากลัว
ขายงูเหรอ
โอเคโอเคงอ
งอ
ใช่
งู
งูเหรอ
งองูอีกแล้ว
บ้านเราขาย งอกระป๋อง
ทำไมเราคิดไม่ได้วะ
เฮ้ยงองูอีกแล้วเหรอ
กระป๋องงองู
งู
เอ้า
ป้าเธอขายงาช้าง
โอ้อะไรงองูอีกแล้ว
งอ
อันนี้ผิดกฎหมาย งงู
ป้าเราขาย
ป้าเราอีกแล้ว
ป้าเธอขาย
สอง
งองูเหรอ งองู
ดูหน้าดิ
กอริลลา
ไม่ได้อ่ะ
เตรียมนะเตรียม
ป้าเราขายงาดำเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ดำสระอำ
สระอำ
เฮ้ย
ป้า เราขาย
อ้าวทำไมหนูได้หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ใช่แป๊บนึง ดาดุมดิมแดมดอง
ยาดอง
ดอง ดิงดังโอ้
โอ้ย
ย ไม่ได้อ่ะ
อ่ะใครต่อไป
หนู
พี่ข้าว
สระอำใช่ปะป้าเราขายน้ำผลไม้ปั่น
ปั่นนอนหนู
นอนหนู
ป้าเราขายน้ำเป๊ปซี่
ฮะ นอนหนู
ก็นอนหนูไง
ซี่ ซี่
ซี่ซอโซ่
ซี่ซอโซอู
หู
ป้าเราขายโซ่ตรวน
เออดีเป็นล่าม
โอ้
ตรวนนอนหนูนอนหนูเหรอ
ช้าง ตออวนนอตวนตออวนหนู
นอนหนูเหรอป้าเราขายน้ำพริกกะปิ
ปี อะไรวะ
สระอิ
สระอิ
สะอีป้าเราขาย ปิกาจู ตุ๊กตา
เออ
ปิกาจู
ได้ปิกาจู
จอจู
สะอูสระอู
สระอู
สะอู
ป้าเราขายปูนา
เอ
เออ
อสระอา
สระอาโอ้ยยาก
สระอาเหรอ ป้าเรา ขายยา หมายถึงแบบเปิดร้านขายยา
อ๋อ
เออ
เออ
ป้าเราขายปลากระป๋อง
ได้ได้ได้
เออได้ได้ได้
สระไอไอ
อ๋องอ๋อง
ป๋อง
งองู
ป๋อง
งอ
งองู
งองู
งูเหรอ
มันงองูออกเยอะจัง
งองู
ป้าเราขายงานฝีมือ
เอ
โอ้โห
อ
เฮ้ย
มือ
มือสระอือ
สระอือ
มั่วเนี่ย
ป้าเราขาย อือ
เฮ้ยป้าเรา
ไม่ได้
เออ
ขายสระอือป้าเราขาย
ไปแล้วขายสะดือ
สะดือ
สะดือใครเนี่ย
สะดือดำไหม
เอ้ยสระอือสระอือขับพือ
ไม่ได้ อุ้ยหนูได้หนูได้
ป้า เราขายมือป้าเราขายมือ
ไม่ได้ ไม่ได้
หมดเวลาหมดเวลา
สระอือเหรอ
เออ
เออ
กือกิ้งกือ
ไม่
ป้าเธอทำยาดอง
ให้เขาขาย
ป้าเราขายอือตือปือ
ขายเปล่า
ปือนือกือบือบือกับบือโอ้ยไม่ได้
อ่ะพี่ข้าว
สะอือ
ป้าเราขายมือถือ สระอือเหมือนเดิม
อ้าวอีกแล้ว
ฝึกแล้วอ่ะโอ้โห
เอาแล้วงานยากด้วย
หาเรื่องหาเรื่อง
สะอือมือถือสะอือ เฮ้ย
เออ
สะอืออะไรวะ
สระอือเหรอ
อ่ะ
ป้าเราขายอือกือปือขอ มือตือ อือปือปือบือบือบือปือปือโบโอโอ้ยยากมากเลยอ่ะ
ถ้าที่นี่ไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
รู้
อืออุ้ย
ได้ปะ
อ่ะได้
อุ้ย
ป้าเราขายปืน
วู้
ได้ปะปืนได้
ปืน
เฮ้ยได้ดิ
นอนหนูนอนหนู
โอ้ my god อ่ะ
พี่ข้าว
นอนหนู
นับเวลาโนโนนับเวลา
ป้าเราขาย มะม่วง
ไม่ได้
ป้าขายน้ำสลัด
ไม่ใช่
ได้
เฮ้ยได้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 
สลัดดอเด็ก
เออดูดิ
เด็กป้าขาย
ป้าเราขาย
เด็ก
ดาว ป้าเราขายดาว ป้าเราขาย
เยอะนะ
ดำนา
ป้าเราเป็นคนดำ
ป้าเราขาย
อะไรวะ
อะไรอะ
ไม่มีไม่ได้ไม่ได้
ป้าเราขาย ขายอะไรดีวะ
ขายได้ดีวะเนี่ย ดำน้ำ
เอ้ย
ไม่ได้
ป้าเราขายเด็กสมบูรณ์
ใช่
เออได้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 
ซีอิ๊วเหรอ
บูนบูน
เด็กสม
บูนบูนอูนอูน
บูน
สระ
บอก
นอนบออูนนอบูน
นอหนู นอหนู
อ่า
อ่า
ป้าเราขายน้ำแป๊บไม่ได้น้ำโค้กเอ
กอ
กอ
อ
ไก่
ไก่
โอ้ย
โอ้ยรอด
กอไก่เหรอ
อ่าฮะ
ป้าเราขายกุนเชียง
ลงท้ายแหละ
นอน
อ่ะ
ชอเอียนนอนอหนู
งอ งู
ป้าเราขาย เหงือก เหงือกเทียม ป้าเราขายป้าเราขายงู
ได้ปะ ไม่ได้ดิ
หมดเวลาไปแล้ว
ทีบ
ป้าเราขายงานศิลปะ
ไปแล้วไหมเหรอ
งาน
เมื่อกี้งานฝีมืองานศิลปะ
ฝีมือ
โอ้โหทำไมมันวนอยู่ที่ โอเคศิลปะใช่ไหม
ศิลปะลอลิง
ศิลปะ
ทำหน้าดิ
ศิลปะก็ปอปะไง
ปอป่าไม่ใช่ตอบปอป่าไม่ใช่
สระอะสระอะ
ปอปะ ละอะอ๋อ
เออ
ป้าเราขาย กระดาษ
เก่งว่ะ
โอ้โห สบฤษี
โอ้โหสี ป้าเราขายสารา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ป้า
เอ้ยนี่มันสอ
ไม่ใช่
สอนสีป้าเรา
สารา
ป้าเราขายเลยวะมันจะขายอะไรสองสีเนี่ย ป้าเราใส่สังกะสี
ไม่ใช่ สอฤาษีเหรอ
โอ้ สองสี
สอบฤาษีมีตัวอะไรมั่งอ่ะ
โอ้โหขายอะไร
อุ้ยไม่ได้ ยาก
อ่ะ
อ่ะให้เขาจบ
อ่ะพี่ข้าวเออเอาไปเลยเอาไปเลย
ให้เขาจบสุดท้ายพอดีด้วยสำหรับคลิปนี้ทุกคนใครได้บ้างสำหรับฤาษีว่าเขาขายอะไรอ่ะพี่ข้าวให้ได้นะ
หมด
หมดแล้ว
ขายฤาษีได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้น้องๆช่วยกันคิดหน่อยว่ามันเขาขายอะไรในสบฤาษีใช่หรือ
ขายอะไร ขายอะไรได้บ้าง
นึกออกปะ
ไม่ได้ไม่มีเลยอะ
อันไหนที่แบบพี่ๆไม่ได้คำไหนน้องๆช่วยต่อนิดนึงน้องข้าวแล้วก็พี่อีฟวันนี้ก็คือแบบเราแพ้ไป
ขายอะไรวะ เสมอเราเสมอ
แล้วก็เราเสมอเราให้น้องเค้กเป็นคนทำโทษเราพร้อมกันเลยแล้วกัน
โอ้โหดูดูดูเอาแล้ว
อุ้ย รู้แล้วอ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
เง
อะไรเรา
เอาพี่อีฟก่อนอ่ะพี่อีฟก่อน
เอา เฮ้ย
อะไรอ่ะตีอย่างงี้ใช่ไหม ดูดิหนูตีตัวเองแดงไม่หายเลย
อุ้ยกลัว อุ้ยทุกคนมันแดงอ่ะ
เค้ก
สมใจเลยครับสมใจ
เฮ้ย
เค้กพี่เป็นพี่นะเว้ย
เอ้ยพี่ไม่เกี่ยวเว้ย
เอ้ ยไม่มาดู
ชัดเลย
โอ๊ย ทุกคนดูดิพี่ทีมดูดิว่ามันแดงแค่ไหนพี่ทีมเห็นปะ
โอ้โห โอ้ยแดงแป๊ดเลย
เห็นปะเนี่ย
แต่หนูไม่แดงนะเพราะว่า
อุ้ยเลือดห่อเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โห คิดดูแดงไหม
แรงมหาศาลใช่
แดงป่ะพี่ทีม
หนูก็แดงนะแต่ว่า
เฮ้ยเราแบบเป็นรอยเลยอ่ะ
ว่าหนูตีไม่แรงนะ
อุ้ย
เฮ้ยทั้งสองตัวเองด้วยโอเคสำหรับวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ
ฮะ